เจอรอยปลิ้นเยอะๆอย่างนี้ครับและมีรอยกลึงเจาะลึกลงไปนะครับเนี่ยรอยปลิ้นอย่างเงี้ยนะครับนะปลิ้นตรงขอบนี่ด้วยดุ้งๆนูนๆเงี้ยนะครับและมีรอยกลึงเนี่ย โอกาสแท้ 80-90% เลยนะครับนะสวัสดีครับผมเอลำปางนะครับนะเหรียญเจริญพร2หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ปี 2518 นะครับนะถ้าเจอหูเหรียญมีรอยปลิ้นเนื้อเกินอยู่ขวามีโอกาสแท้ 80-90% เลยครับเห็นไหมครับหูซ้ายจะไม่มีเนื้อเกินแต่หูขวาครับจะมีเนื้อปลิ้นเกินออกมาจะมีเส้นรัศมีวิ่งจากตรงหนังสือไหลไปชนขอบครับเส้นรัศมีเล็กๆครับเห็นไหมครับผิวจะย่นเหมือนลักษณะหนังช้างเป็นธรรมชาตินะครับนะครับจะเป็นรอยหลุมๆย่นๆอย่างนี้ครับเหรียญจะตอกเป็นโค้ดเม็ดงาอยู่ตรงอกเลข number ไทยใต้ฐานครับนะครับเห็นไหมจะตอกเป็นเลขไทยประมาณนี้ตัวอุครับตรงนี้ครับจะมีเส้นเป็นร่องจมลงไปวิ่งและแตกมีเส้นทะลุซ้อนคมๆครับเป็นเส้นขีดออกมาข้างตัวอุนะครับพลิกด้านหลังมาเจอรอยปลิ้นเยอะๆอย่างนี้ครับและมีรอยกลึงเจาะลึกลงไปนะครับเนี่ยรอยปลิ้นอย่างเงี้ยนะครับนะปลิ้นตรงขอบนี่ด้วยดุ้งๆนูนๆเงี้ยนะครับและมีรอยกลึงเนี่ย โอกาสแท้ 80-90% เลยนะครับนะตัวยันตรงนี้จะตวัดไต่ขอบมานะครับนะจะตวัดไต่ขอบขอบก็จะมีลักษณะขยื่นเป็น2ชั้นรัศมีครับที่วิ่งแผ่ลงมาครับพวกนี้ครับตามตัวหนังสือจะมีความคมชัดมากและมีความพลิ้วไหวมากครับตัวตัดจะเป็นตัดแบบกระดาษทรายนะครับนะตัดมานิดนึงแล้วก็ฉีกไปใครมีสวยๆก็ยินดีรับเช่าหลักแสนนะครับอันนี้เป็นผิวไกลเงินถ้าเป็นเนื้อเงินก็หลายๆแสนถึงหลักล้านนะ
ท่านไหนที่ฟังเนื้อหาหรือดูแล้วไม่ทันนะครับ สามารถดูรูปชี้ตำหนิเพิ่มเติมหลังท้ายคลิปนี้ได้เลยครับ เป็นความรู้แล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ผมด้วยนะครับ ท่านไหนที่มีพระเครื่องของเก่าของสะสมทั่วไปนะครับนะผมยินดีรับเช่ารับจำนำพระเครื่องของเก่าของสะสมทุกชนิดนะครับส่งมาขายตาม ID Line ที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยครับสำหรับวันนี้ผมเอลำปางต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สำหรับใครที่สนใจอยากจะมาทางร้านเรานะครับ อยู่ใกล้กับตลาดรังสิตนะครับ หรือค้นหาร้านดีสยามพระเครื่องจาก Google Map ได้เลย ร้านเราจะอยู่ก่อนถึงซอย 21 ด้านหน้าก็จะมีเขียนคำว่ารับเช่าพระตัวใหญ่ๆเลย สามารถเข้ามานั่งรอข้างในได้ ใครปล่อยเช่าพระหรืออยากเช่าพระสามารถมาที่ร้านได้เลยนะครับ